สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยๆมานำเสนอกันอีกคันหนึ่งแล้วนะคะ ราคาไม่ถึง150,000คุ้มมากๆเลยนะสำหรับรถคันนี้ค่ะ Honda City ZX เครื่องยนต์ 1,500 เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2005 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 149,000 บาทเท่านั้น ประวัติดีจะได้เต็มนะ ส่งเดือนละ 4,000 บาทเองนะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้สุดๆเลยค่ะ ตามมาดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ Honda City ZX เครื่องยนต์ 1,500 นะคะ เกียร์ออโต้ปี 2005 ค่ะ แม็กลายสวยเลยนะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 149,000 บาทเท่านั้น ประวัติดีจัดได้เต็มนะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยค่ะ ผ่อนเดือนละ 4,000 บาท แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนอยากซื้อเงินสดก็ยินดีนะ เล่มทะเบียนเราพร้อมโอนเลยนะคะ สภาพดีค่ะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ ระบบ central lock ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้า พวงมาลัย power ค่ะ เกียร์ 7 speed นะคะ เครื่องเสียง standard เดิมๆเลยนะคะ AM FM CD ค่ะ แล้วก็ AUX นะคะ ใครกำลังมองหารถราคาไม่แพงเบาๆนะ ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ สภาพดีค่ะ นั่งสบายเลยนะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยนะคะ รถไม่ได้แต่งอะไรเลยนะ แค่ใส่แม็กนะ ก็สวยแล้วคันนี้ พร้อมใช้เลยนะคะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 13,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถสภาพสวยราคาไม่แพงต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ น่าใช้ค่ะ สภาพดีค่ะ เครื่องยนต์ 1,500 ด้วยนะ ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูนะคะ นี่ค่ะหน้าเครื่องนะ 1,500 ซีซีเบนซินค่ะ IDSI นะคะ สภาพเดิมๆเลยค่ะ ใครกำลังมองหารถสภาพสวยราคาไม่ถึง150,000นะเชียร์เป็นคันนี้เลยนะคะ Honda City ZX เครื่องยนต์ 1,500 เกียร์ออโต้ปี 2005 ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ พิมพ์ 092 505 0858 มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ยินดีให้ข้อมูลค่ะ จัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากเลยนะสำหรับรถคันนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ